สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังลงครับตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสอง แล้วแหละบ่ายสองไหม สองไหม บ่ายโมง 49โอ้ยรุ่นขี่แตกเลยนะ <laughs> โอ้ยเฝ้าลงแล้วเฝ้าลงแล้วนี่ครับของผมคันแรกครับ ถ้านับจากข้างหลังมานะ <laughs> ขาประจำครับ <laughs> ขาประจำนะครับ ก็ ผมต่อคันนี้ครับ ต่อคันนี้นะครับ รถมหาสารคามนะครับ ชายอนันต์นะครับขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยนะครับ นี่ครับผม ก็เป็น โฟล์คลิฟต์ลงนะครับท่านผู้ชม ใช้โฟล์คลิฟต์ยกลงนะครับทีละ2ลูกเหมือนกันนะครับ ตอนขึ้นเคนอยู่ครับ ไอ้นั่นที่เห็นลูกเดียวนี่ก็คือมันตั้งกลางนะครับตั้งกลางไม่ลูกเดียวนะครับ ถ้ามีคู่ก็ยกคู่นะครับ แป้งเดียวกันครับกับ ทางโคราชนะครับแป้งเจ้าเดียวกันแต่ว่าของพวกผมมาน้อยคันครับ มาจากคันหกคือเจ็ดห้าหกคันนี่แหละประมาณนี้ จาก เพราะว่าขึ้นก่อนก็มีนะครับ ขึ้นก่อน2คันหรือ3คัน7คัน7คันแหละผมวันที่7ติดเวลา <laughs> ขึ้นหลาย นี่ครับผม ตั้งท่าเลยตั้งท่าเลย เร็วเร็วเร็วค่อยติดเวลา <laughs> โอ้พวกยางอะไรคือผมเหรอวะ นี่ครับตั้งห้านแล้วครับผม260ครับ หาง CIMC นะครับ ยางผ้าใบ ยางพัน นี่ครับผม เครื่อง260นะครับใส่ของได้เยอะนะครับเพราะว่าน้ำหนักรถมันเบา นะครับ17 ตันเลยเปล่า16 17 ตันนี่แหละประมาณนี้แหละแม่นแท้มันหางกันนี่แหงเบาครับ นะครับ ผมต่อคันนี้เลยครับ เดี๋ยวคันนี้ลงแล้วกันข่อยยังเก็บผ้าใบ นะครับ ก็น้าแกจะตั้งห้านนะครับตั้งห้านเพื่อจะถอยเข้านี่นะครับของผมก็เดินหน้ามานี่แล้วแหละ นี่ครับของผมยังไม่เก็บผ้าใบนะครับ วิ่งมากับเสียนุนะครับกินลมชมวิวมาฮะ ผมมาสูบยาได้ ผมไม่ดูดบุหรี่นานแล้ว2 ปีกว่า3 ปี
เหลือคันเหลือคันนั้นเป็นประตูว่ะ
แม่นครับ3 ปีเดียวผมเซายาสูบเลยนะ ว่าสิเฮ็ดได้วะแต่ก็บ่ได้เซาเลยดิ ก็ ย้ำขึ้นจากสูบกะ
เรากินเราเท่าไหร่วะแต่ว่า
บ่เหล้าบ่เซา
ทางด่วนด้านแรกเขาเสียในบาทนี่
110ด้าน2 110ด้าน3 45 บาท มันขึ้น15 บาท ขึ้นด้านที่2 10 บาทด้านสุดท้าย5 บาท
ว่าถ้ากับลงดินแดงแม่งมันเก่าเลยเหรอลงดินแดงแล้วทั้งไตเก่าเนาะ
40 บาทหนึ่งจะไปติดจิกจักจิกจักน้ำเขาเห็นอย่าง
เรียนในไหม
เรียนในเขาให้เรียนอยู่ดิ
250เพิ่นบ่ เป็นเสร็จไหมจุกไหม
ประมาณนั่นแหละ แค่เสียเพิ่มอีก145 บาทหนึ่งเจ้าก็เรียนพุ่นพาเมียเบิ้งบรรยากาศเบิ้งเชียงบินไงยังเทื่องพุ่น
น้ำเกียร์พัฒนาเดี๋ยวบ่
ก็แม่นครับ เจ้าลงไปเนี่ยเรียนเลนเดียวเลยเพราะเจ้าจับเลนนั่นได้แล้วเพราะลงขีกลงอันนั้นน่ะ
เพราะมันมีอีกด้านที่สองมันอยู่มันเป็นทางเหลี่ยมลงไปบ่ ทางเหลี่ยมแล้วมีพ่อด้านเขาด้านนั้นไปต่ออีก
แม่นเจ้าบ่ต้องออกจากเลนซ้ายเลยมันตัวมันสิพาเจ้าเข้าด้านแท้ๆเลย บ่ต้องออกจากเลนซ้าย ห้ามเปลี่ยนเลนเนี่ยไอ้เจ้าจากปิงอยู่ตัว
ฮะ
บักปิงไหม
เลย
บักปิงตะกี้มันขับไอ้เบอร์33บักนี่ขับอยู่อะ นั่นแหละมาคอยบอกไปทางนี้แหละเลยนี่บักกึมบอกมันไปห้อนหม่องที่ว่าเจ้าว่าทางหลายๆนี่แหละ มันไปหลงหม่องเนี่ยถนนมันยุ่งสิเนาะ มันหลงแล้วบัดเนี่ยแลนทั้งรางแท้ๆแท้ๆติดเวลาอีกต่างหากเสียว่าแม่น600พุ่นเด้อ
ทางนั้นที่เวลาพี่
เอ้ยทั้งรางติดเวลาดิเอาไปเรียนไว้ดิ600แล้วครับ
น้ำ เลนซ้ายมันจะพาขึ้น
แม่นอยู่เลนซ้ายเลนเดียวมันนี่พาเจ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันนี่พาเจ้าเข่าด่านเลย
ครับอยู่นี่รักษาสายไปเลย
แม่นครับขึ้นนี่ปึ๊บ ขึ้นนี่ปึ๊บเขาก็ชิดขวาไปเห็นว่าเพื่อที่เขาไปทางนั้นว่าบัดนี้พออวยพอเขาขี่ไอ้ขวาออกไปแล้วบัดนี้ก็มันนี่ลงสะพานไปเห็นว่าพอลงสะพานไปแล้วบัดนี้ก็มันนี่เป็นหลายๆเลนด้วยกันเจ้ากับเวียงซ้ายมาปึ๊บอยู่เลนซ้ายเลนเดียวน่ะเงาเลยบาทนี่
ด้านแรก105 บาท
แม่นครับ110 บาท
110 บาทด้านสอง
110 บาท
ด้าน210 บาท
ด้าน3 45 บาท แม่นนั่นแหละ
มีเวลาเอาสิ
ไปเดี๋ยวท่านผู้ชมรอคลิปรอชมตอนต่อไปนะครับขออนุญาตเก็บผ้าใบก่อนนะครับผมห้าผมทันเนี่ยฮะมันฟุก เอาสิจวดเลยนะว่าท่าน <laughs> นี่ครับเลี้ยงฝั่งเดียวครับผม นี่ครับ
บ่ขึ้นก็บ่ได้บ่ขึ้นก็ตีเวลาตายเองเลย
ว่าทันแหละเจ้า
เพราะนั้นนะฮะออกไป
ขึ้น ไปรถไปเบิกเอาตัวเนาะ
ถ้าจะเป็นเขาก็บอกว่าอุ้ยแล้วจ้าเองแมงแล้วนี่
<laughs> นะครับนี่ครับเดี๋ยวไปเจอกันช่วงตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บผ้าใบก่อนครับ ไปกันเลย นี่ครับท่านผู้ชมเข้ามาลงแล้วครับ บ่าย 2:20ครับ โอ้ยทันบ่นอทันบ่นอ ผมรู้นะครับตอนนี้ ในความคิดทุกคนนะครับที่มาลงของ อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างคันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมรู้ว่าตอนนี้เฝ้าเทวท้อเฝ้าแล้วท้อนะครับ โอ้ฮอนแดดพี่น้อง เฝ้าแล้วท้อสิทันเวลาบ่นอสิทันเวลาบ่นอนะครับเดี๋ยวเนี่ยเขาเจ้าคิดอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> คือผมนี่แหละ ผมก็คิดเหมือนกันนะครับ ผมรู้คุณก็คิดนะครับ เพิ่งจะลงไปได้กี่จัมโบ้แล้ว น่าจะ4นะครับยกทีละ2นะครับท่านผู้ชม เอาให้ดูความแตกต่างนะครับระหว่างเคน กับโฟล์คลิฟต์นะครับอันไหนจะเร็วกว่ากัน นะครับนี่โฟล์คลิฟต์ครับ ปั๊บปั๊บ เคนมาแล้วเคนก็ไปทีละ2นะครับ เพราะว่าแป้งโคราชเขาใส่มาเยอะนะครับใส่มาหลายคันนะครับ ส่วนของพวกผมใส่มาแค่7 คันนะครับก็เลย ได้เคนนะได้โฟล์คลิฟต์นะครับนี่ไปแล้วครับ ไปแล้วเมื่อกี้คาแต่งตัวเฉยครับไม่งั้นไปตั้งนานแล้วนะครับ เอาถือว่าพร้อมกันแล้วกันนะครับ ถือว่าพร้อมกันนะครับมาดูรอบนี้ครับ จะทันมันไหม อันไหนเร็วกว่ากันเอา นี่ครับ วางพร้อมกันครับ วางพร้อมกันมาดูว่า อ่ะ มาแล้วครับโฟล์คลิฟต์มาแล้วครับ โฟล์คลิฟต์มาแล้วครับเอาท้ายแล้วครับนี่ เร่งเลยครับลูกพี่ เร่งเลยครับเร่งเลย บ่าย 2:20ครับตอนนี้นะครับ บ่าย 2:20อยากบ่าย 2:40เนี่ยผมมีขึ้นโทเวท่านบ่เนี่ย ถ้าขึ้นไปถ้ารถไม่ติดก็น่าจะทันนะครับแต่ถ้ารถติดเรียบร้อยครับผมต้องได้จอด4 ทุ่มนั่นแหละถึงจะวิ่งได้นะครับ จาก ใช่ละ4 ทุ่ม อยู่ที่ด่าน ดินแดงนั่นนะดินแดงหรือด่านอย่างแจ้งวัฒนะนั่นนะครับด่านสุดท้ายที่จะขึ้น เอ้ยไม่ด่านที่2อ่ะที่จะขึ้นโทเวนะครับ ที่จะขึ้นโทเวน่ะด่านนั้นแหละต้องไปจอดอยู่นั่นนะครับ จอดอยู่นั่นรอถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยครับถ้าวิ่งไปติดเวลานะครับแถวนั้นนะครับ ออกไปหารังสิตนะ ถ้าไม่ทันไปจอดตรงนั้นนะครับ ถ้าท่านก็ดีไปนะครับ ถ้าเพิ่นใจดีให้ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมซิ่งเลย นะครับเนี่ย น่าจะเสร็จเดี๋ยวอีกประมาณ เท่าไหร่อะ10 นาที10 นาทีก็ออก แต่ว่าน่าจะออกทาง สัมภวุฒินะครับน่าจะออกทางแยกสัมภวุฒิ ทำไมไม่จอดรอนะครับไม่จอดนะครับถ้าจอดรอก็ ผมสิวางเลยอะพี่น้อง ถ้าจอดรอก็3 ทุ่มเอา3 ทุ่มผมได้ปูนแล้วนะครับถ้าไปใส่ปูนอะ3 ทุ่มนี่ผมใส่ปูนเรียบร้อยครับใส่ของเรียบร้อยนะครับเพื่อได้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราออกจากนี่3 ทุ่มนะครับ ไปถึงโรงงานปูนหรือว่า ไปใส่ของอ่ะ มันก็น่าจะอยู่ เที่ยงคืนหรือไม่ก็ตี 1นะครับไม่ได้ขึ้นของนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ Isuzu 360ครับ GXZ นะครับ สีเขียวใบตองสวยงามครับผม ไปแล้วครับผม แจ๋ว นี่ครับเดี๋ยวรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับโอ้ไหวแล้วควัน เดี๋ยวขึ้นรถก่อนครับ เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะทันไม่ทันครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ ไกลแล้วครับอีกชั้นหนึ่งครับ รุ่นขี่แตกครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าผมจะทันไหมตอนนี้ บ่ายสองครึ่งนะครับ คนงานก็เร่งให้ครับ นี่ครับ อยู่ที่สองด้วยกัน ท่านผู้ชมว่าระหว่างเคนกับ โฟล์คลิฟต์อันไหนเร็วครับแต่ถ้าเป็นรถคอกอะมันช้าอยู่แล้วนะครับ รถคอก นะครับ แต่เร็วสำหรับตอนคุมผ้าคุมอะไรนะครับวิ่งแบบสบายใจกว่ากันนะครับตอนนี้เหลืออยู่2 4 6 8 10จัมโบ้นะครับ10จัมโบ้เพราะว่าขาล่างอัด11นะครับเอาออกตรงนั้นแล้ว ถุงหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่10อีก5 ครั้งครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าผมจะออกทางไหน จะไปโทเวจะทันหรือว่าทันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม เดี๋ยวผมจะไปจบคลิปอยู่ที่โทเวนะครับ โทเวครับผม ขึ้นโทเวได้ก็คือจบคลิปนะครับถ้าขึ้นไม่ได้ ก็คือ จบเหมือนกัน จบอยู่ตรงนั้นแหละนะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผม บ่าย 2 45 นาทีนะครับอีก15 นาทีผมกำลังจะขึ้นด่านแรกนะครับท่านผู้ชม ท่านมานอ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  รุ่นขี่แตกเลยพี่น้องนะครับโอ้ยเวลาผมคือเป็นจังซี่ตลอดเลยวะ ผมเข้าช่องกลางเลยแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวไปชมกันครับผมไปกันเลย โอ้ตายแล้วท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วแต่รถติดครับ ผมจะไปยังไงเอา ผมจะไปยังไงนี่ นะครับ โอ้ยท่านมาหน่อยพอยเดี๋ยว10 นาทีหนึ่งบาทเนี่ย ขอลาไปแน่นะครับขอลาเขาแน่ ขอลาเขาแน่นะครับ ขอเข้าขอเข้าครับขอเข้าขอเข้าขอบคุณครับนะครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมกัน เจอกันตรงด่านที่ว่ามันจะขึ้นไม่ได้นะครับ ไปกันเลยครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมในบางลีลานะครับ โอ้ยเป็นอย่างผมคือ มีแต่แบบจังหวะแบบวุดวิดตลอดเลยว่ะ <laughs> เพราะเหตุใดครับ คุณรู้ไหม <laughs> ผมนอนตื่นสวยเองนะครับ <laughs> ถ้าผมมาเอาคิวตั้งแต่ก่อนเขาผมก็ได้ลงไม่ได้รีบไม่ได้รีบอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับเขาว่า ตื่นสวยได้เวียกหน่อยตื่นเช้าได้เวียกหลายอ่ะ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็เป็นเหตุให้เฮากระตือรือร้นนะครับแบบนี้ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:50นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าผมจะทันไหม ถ้าไปถึงตรงนั้นถ้าโอ้รถกับบริยานบาทเนี่ย ถ้าไปถึงตรงนั้นถ้าเขาให้ขึ้นก็คือได้ขึ้นนะครับถ้าไม่ให้ขึ้นก็คือจอดนะครับจบคลิปนะครับถ้าได้ขึ้นก็คือจบคลิปนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับโอ้ยตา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 ย เร่งครับผมไปครับ <laughs> ทันนะครับท่านผู้ชมเขาเจ้าให้ขึ้นอยู่นะครับ บ่าย 2:55ครับใส่เหลือเวลาให้เบิ้ง เฮ้ยบ่าย 2:52นะครับ ว่ามันหาชิบหาประมาณรีขาไว้ นะครับ ให้ขึ้นนะครับ สบายสบาย <laughs> โอ้เล่งกี่แตกงามในงามนั้น เงินไหล นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมได้ขึ้นของแล้วได้ลงของแล้วนะครับ ดูบนสะพานท่านผู้ชม <laughs> สาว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  <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ